สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ นิทานวันนี้มีชื่อเรื่องว่าปลูกป่าในใจคน ก่อนที่เด็กๆจะชมนิทานเราต้องมารู้จักตัวละครก่อนนะคะ คนแรกนะคะครูวินะคะ แสดงเป็นเด็กหญิง ครูปุ้ยแสดงเป็นคุณแม่ ครูลูกตาลแสดงเป็นคุณยาย ครูลุงนะคะ แสดงเป็นดอกทานตะวัน เรามาชมนิทานกันเลยค่ะ ปลูกป่าในใจคน เด็กหญิงอาศัยอยู่กับมารดาในเมืองที่มีแต่ตึกสูง วันหนึ่งระหว่างเดินทางกลับบ้าน เด็กหญิงเห็นเมล็ดพืชตกอยู่บนถนนจึงเก็บใส่กระเป๋าด้วยความตื่นเต้น เด็กหญิงนำเมล็ดพืชมาปลูกในกระถางและดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี เด็กหญิงไม่เคยเห็นต้นไม้ในเมืองเมืองนี้มาก่อน เพราะไม่มีใครปลูกต้นไม้เลย ทำไมชาวเมืองไม่เห็นความสำคัญของต้นไม้นะ ปลูกป่าในใจคน เด็กหญิงพบข้อความในหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมุ่งเน้นการฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าไม้ ให้รู้จักป่าและการอยู่ร่วมกับป่า ทำยังไงดีนะ เราถึงจะปลูกต้นไม้ลงในใจของชาวเมืองได้ เมล็ดพืชนอนซุกตัวอยู่ใต้ดิน เมื่อเวลาผ่านไปเมล็ดพืชเติบโตขึ้นเป็นต้นทานตะวันที่สวยงาม เมื่อสายลมพัดมา เด็กชายได้ยินเสียงของต้นทานตะวัน ขอบคุณนะสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ แต่พาฉันออกไปจากเมืองเมืองนี้ได้ไหม ฉันไม่สามารถผลิบานในเมืองที่มีแต่คอนกรีตได้ ฉันต้องอยู่ในท้องทุ่งที่มีดิน มีน้ำ มีแสงแดด และอากาศที่บริสุทธิ์ เด็กชายนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับมารดา มารดาจึงพาเด็กหญิงไปเที่ยวต่างจังหวัดที่บ้านของคุณยาย แน่นอนเด็กหญิงพาต้นทานตะวันไปด้วย คุณยายพาหลานสาวเดินชมธรรมชาติ พร้อมเล่าให้ฟังว่า ชาวบ้านได้น้อมนำแนวพระราชดำริการปลูกป่า โดยไม่ต้องปลูกมาเป็นหลักในการฟื้นฟูผืนป่า ด้วยการช่วยกันดูแลสร้างน้ำให้ชุ่มชื้นแก่ผืนป่า และเมื่อป่าสมบูรณ์ก็ส่งผลให้พื้นที่ด้านล่างอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ชาวบ้านทำการเกษตรอย่างมีความสุข ต้นทานตะวันชอบพื้นที่บริเวณนี้มาก เด็กหญิงจึงลงมือปลูกต้นทานตะวันลงสู่พื้นดิน ต้นทานตะวันบานรับแสงตะวันอย่างมีความสุข เด็กหญิงเฝ้าดูแลเอาใจใส่พูดคุยกับต้นทานตะวันจนเป็นเพื่อนรักกัน แต่แล้ววันหนึ่ง เด็กหญิงมาหาต้นทานตะวันตามปกติ แต่ต้นทานตะวันมีอาการที่เปลี่ยนไป กีบแห้ง กีบดอกแห้ง ลำต้นเหี่ยวเฉา เด็กหญิงตกใจมากเลย ทั้งร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก รีบนำน้ำมารด แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าต้นทานตะวันก็ยังคงเหี่ยวเฉาอยู่เช่นเคย คุณยายจึงอธิบายว่าต้นทานตะวันเป็นพืชอายุสั้นคงถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องจากไป หลายวันต่อมา คุณแม่ใกล้จะมารับเด็กหญิงกลับสู่เมืองแล้ว เพราะว่าใกล้ถึงวันที่จะเปิดเทอม คุณยายกับหลานจึงพากันไปที่ต้นทานตะวันอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย จู่ๆดอกทานตะวันพูดขึ้นมาว่า นำเมล็ดจากต้นของฉันไปสิ ฉันอยากกลับไปช่วยเธอปลูกต้นไม้ลงในใจของชาวเมือง คุณยายและหลานสาวช่วยกันเก็บเมล็ดทานตะวัน คุณแม่มารับลูกพอดี เด็กหญิงกับคุณแม่กลับไปยังเมืองพร้อมกับเมล็ดทานตะวันมากมาย เด็กหญิงนำเมล็ดทานตะวัน เด็กหญิงนำเมล็ดทานตะวันปลูกลงดินอย่างตั้งใจไว้ที่พื้นที่หน้าบ้าน ไว้ที่หน้าบ้านจนกลายเป็นสวนดอกทานตะวันที่สวยงามกลางใจเมือง ชาวเมืองให้ความสนใจกับดอกทานตะวัน หลายคนพากันมาถ่ายรูปให้ความสนใจกับสวนทานตะวันหน้าบ้านเป็นอย่างมาก จนชาวเมืองเกิดความสนใจและให้ความสำคัญกับการปลูกต้นไม้มากขึ้น สนุกไหมคะเด็กๆนิทานวันนี้ที่คุณครูนำมาฝาก และแล้วเด็กหญิงก็สามารถปลูกป่าในใจของชาวเมืองได้สำเร็จ เด็กๆเห็นไหมคะ ถ้าเราช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ เมืองของเราก็จะน่าอยู่และร่มรื่นขึ้นอีกมากๆเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปปลูกต้นไม้กันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย